สนับสนุนโดยโอวัลติน ใหม่ลิปไอซ์เชียร์คัลเลอร์ชิมเมอร์
บีไขห้องก่อน
เชื่อฉัน ที่แกต้องทำก่อนจะปล้ำคืนนี้ก็คือทำลายเกราะป้องกัน รับรองคุยง่าย ยังไงก็แต่งแน่
เป็นไรปะเนี่ย เข้ามาดิ
ทำไมชีวิตต้องลงทุนขนาดนี้ด้วยเนี่ย
ถ้าเจอเกราะป้องกันนั้นแล้ว ก็รีบเจาะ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 มันซะ
ทำอะไรอ่ะ
เออ หาถ่านไฟฉาย
เอาไปทำอะไร
เอาไป ใส่รีโมท
อ๋อ
เออตัวเองวันนี้เขาไปช้อปปิ้งมาด้วยแหละ เออหลับตาก่อนได้ไหมอะ
หลับทำไมอ่ะ
นะหลับตานะ
อ่าอ่าอ่า บี
ฮะ ลืมตาได้ สวยไหม
อืม เออ อืมดูไม่ได้อ่ะ
เขาว่า เขาไม่ใส่อะไรเลยดีกว่า
ตั้มดูบอลนะ ไปดิวะซ้ายก็มีไม่ส่งวะ ไปเลยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะโถ่เอ้ย ไป
ง่วงเนาะ
สักลูกนะสักลูกสักลูก เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวก็โดนแล้วนะ โถ่เอ้ย ยิงไม่ได้แล้วยังมาโดนอีก
ตัวเอง
หืม
ง่วงนอนแล้วอ่ะ
กลับบ้านดิแต่เขาไม่ไปส่งนะ โอ้ย
งั้น
บอลอนุบาลมั้งวะเนี่ย
เขาขอไปนอนในห้องก่อนได้ปะ
ไปดิเดี๋ยวเขาดูบอลเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาปลุก ไปดิวะ
อาบน้ำแล้วตัวมันยังเหนียวเลยเนาะตัวเอง
ทาแป้งหรือเปล่าล่ะ มันได้อย่างใจบ้างดิวะ ตัวเองฉุนน้ำหอมแรง
ทำไมขา
มันทำทีมยังไงของมันวะ
มันเมื่อยอ่ะตัวเองเขาไปเดินช้อปปิ้งบ่อยๆ
นี่
อืม
ตัวเองไม่มาพาดคอเขาเลยล่ะ โอ้ย เดี๋ยวโดนจนได้เนี่ย จนได้ โอ้ยนี่เอาจนได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ย
ตัวเอง
โอ้ ย นี่ตัวเองแป๊บนึงโดนแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวขอร้องเถอะนะนะนะจะหมดเวลาแล้วเนี่ย เฮ้ย มันเล่นอย่างนี้วะ โอ้ ทำได้ ทำได้ เฮ้ยเซ็งว่ะ หวี หวี
อุตส่าห์นั่งดูบอลด้วยกันทั้งที แต่ไม่ได้ทำประตูซะงั้นอะ โถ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 บีที่น่าสงสารของปี
โหปิ๊กมานี่มาอย่าดราม่านี่ไม่ใช่สิทธิ์ของแก
แอปมันพูดถูกนะจ๊ะ แก ฉันว่าที่ตั้มเขาไม่สนใจแกตั้มป่วยเพราะวะ
ใช่
ขนาดฉันนะแกแต่งงานมาตั้งนานแล้วนะออกเปิดร้านซูชิแป๊บเดียว
อืม
โทรจิกทั้งวัน
เจ้าหนี้ใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ถุยไม่ใช่อ่ะนี่ไงพูดปุ๊บทันทีเห็นไหมเห็นเห็นไหม
โอ้โ
ใครปล่อย
ล่ะ
ห
คิววะ ขัดใจอ่ะ
ตลอด ฮัลโหล
ฉันเบื่อ
อ๋อไม่ค่ะ ไม่มีค่ะโทรผิดนะคะขอโทษค่ะ
ฉันว่าแล้ว นี่พวกแก ถ้าแกนะ จะเกลียดใครสักคนนะ ฉันขอแนะนำเลยนะ ให้แกช่วยเกลียดมันเถอะ
อืมแต่ฉันว่านะที่หลิวพูดก็มีประเด็นนะ ลองคิดดูดิ ถ้ามีผู้ชายมาจีบบีอะตั้มมันจะว่ายังไงวะ
ละเมอหรือเปล่านางแอม บีอ่ะ มันจะสามสิบอยู่แล้วนะ แก่ขนาดเนี้ย ใครจะมาสนใจมัน
เออว่ะ ฉันว่า ก็มีนะ
ฮะ
เอ่อ คุณบีครับ เอ่อ
ค่ะ
เที่ยงแล้วเราไปทานข้าวเที่ยงกันไหมครับ
หัวหน้าไปก่อนเลยค่ะบีนัดกับพวกตุ้มไว้อะค่ะ
โอ้ก็ดีฮะกินกันหลายๆคนสนุกดี
เออแต่ว่ามีแต่ผู้หญิงอะค่ะ
โอเคฮะไม่เป็นไรงั้นก็ รีบทานรีบกลับมาให้มันตรงเวลาแล้วกันนะครับ
เออหัวหน้าคะ เป็นพรุ่งนี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวบีหาลูกค้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไลน์บอก
พรุ่งนี้ฮะก็ดีแต่ว่าผมผมผมยังไม่มีไลน์คุณบีเลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอองั้น งั้นสแกนเลยครับ
ค่ะ
เออคุณคุณบีทำให้หน่อยครับผมทำไม่เป็นนะ
ไม่เป็น
เออ ว่าแต่ว่าช่วงนี้ คุณบีเล่นไฮไฟฟ์ไหมครับ
ไฮไฟ เลิกเล่นไปนานแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไมเลิกเล่นนะใครๆเขาก็เล่นกันนะฮะ
เหรอคะ
เสร็จหรือยังอะครับ
ได้แล้วค่ะ
โอ้ โอเค
งั้นบีขอตัวนะคะ
ได้ครับ พรุ่งนี้นะฮะ
ค่ะ
บอสคะ น้องก้อยหิวข้าวมากเลยอะค่ะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานเลย หิวจุงเบย
โอ้หิวจุงเลย ไปกินเลยครับ หน้าอย่างคุณก้อยดูไม่น่ากินข้าวนะน่าจะกินซาก ขอตัวนะฮะ
เฮ้ยลมเสีย